หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติก็พร้อมกลับมาทำงานมอบความสุขให้แฟนๆกันแล้วนะคะสำหรับพระเอกพัคโกบอม และก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีกระแสข่าวไฟบินหลุดออกมา ว่าพระเอกหนุ่มมีแผนจะเดินทางมาในเมืองไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดก็มีการ confirm แล้วว่าพัคโกบอมจะบินมาไทยเพื่อร่วมงานหลุยส์วิตตอง Fall Winter 2022 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ที่กรุงเทพไอคอนสยามนั่นเอง พร้อมศิลปินดาราคนดังจาก 8 ประเทศในเอเชียเป็นงานต่างประเทศครั้งแรกของพัคโกบอมนะคะ หลังจากออกจากกรมงานนี้นะคะทำเอาแฟนๆต่างตื่นเต้นและดีใจกันยกใหญ่ที่จะได้เจอพระเอกหนุ่มนะคะ